สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับแซ่บกับสวดเหมือนเดิมเหมือนเคยเลยค่ะ มื้อนี้พามากินยำหอยนางรมทรงเครื่องจ้า ใส่กระเทียมโทนดอง โอ้ พริกเผาจุกๆ เลยจ้า พี่ แซ่บกันจ้า ผักกระเสียบ เป็นผักอิหยัง พี่น้องฮู้บ่ ลูกค้าหนูเอิ้นผักกระฉูดว่าซั่นว่า นี่ ตัวใหญ่เลยจ้ะ ผักกระฉูดพะนะเพิ่นว่า เข้ากันคือกันจ้ะ กะหล่ำ ใส่พริกเผาแบบจุกๆ เลย หวานจัง ไม่ตัวยังไง สดๆ เลย หอยนางรม ลุยอีก คือเก่า กินข้าวเสร็จเข้าไป หวานละลายในปาก เทียมโทนดอก
พี่น้องจ้าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อจ้า กินแซ่บกินนัวคัก กินบ่ได้เบิ่งไมค์ <laughs> ไมค์ช็อตบ่รู้เรื่องเลยค่ะ พี่น้องจ้า โอ้ย ขอกราบขอโทษขออภัยแบบคักๆ แบบสุดๆ เลยเด้อจ้า บัดมาตัดอีกเทื่อนึงจั่งค่อยรู้ว่า โอ้ย ไมค์ช็อตพี่น้องจ้า เบิ่งไปก่อนเด้อจ้า <laughs> พอได้แก้ขัด